สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ Channel RC Suphan-kan Construction กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้ทำงานรอบดึกนะครับ ก็จะมีรถน้ำนะครับมารดน้ำต้นไม้ กับ รถตีดินนะครับ เป็นของคุณสวรรค์ อาร์ ซี นะครับ มาร่วมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถ้าจะติดตามทาง Facebook ก็ อาร์ ซี งานสร้าง Thailand นะครับ ก็ลอง search ค้นหากันดูได้นะครับ สำหรับกลุ่ม อาร์ ซี งานสร้างนะครับ อ่า Channel ของช่องสวรรค์ อาร์ ซี ก็ติดตามกันได้นะครับ ส่วนของผมก็คือจะเป็นช่อง RC Suphan-kan Construction นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ โอ้ตอนนี้ขอเร่งภาพนิดนึงนะครับ จะได้เข้ามารดน้ำเร็วๆนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำการรดน้ำนะครับ ฉีดน้ำไปนะครับ จะไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าน่าจะ อยู่ ไม่ได้ย้อนแสงนะครับ เลยไม่เห็นละอองน้ำนะครับ เวลาฉีดออกมานะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ ตัวถังก็จะเป็นตัวถังของรถทามิยานะครับ ของตัวถังน้ำมันนะครับ เอามาตัดนะครับ จะจะเห็นที่ผ่านมาก็จะมีคลิปที่ผ่านๆมานะครับ จะเห็นว่าผมสร้างมายังไงนะครับคันนี้นะครับ ส่วนรถคันสีเขียวด้านบนนะครับ คือรถ ตีดินนะครับ ของคุณสวรรค์นะครับ อันนั้นก็จะมีวิดีโอ ดูเหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจก็ไปติดตามดูได้นะครับ ว่าสร้างยังไง ก็จะมีรีวิวนะครับ ในช่องสวรรค์ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ ก็ลองติดตามดูกันได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ก็ทำภารกิจนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับของผมนะครับ คุณคุณของคุณสวรรค์นี่ก็ มาดันดินปรับดินนะครับ ทำข้างหน้าข้างบนให้เรียบขึ้นนะครับ ไม่รู้จะทำให้เรียบขึ้นหรือว่าจะทำให้ขรุขระยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องรอดูกันนะครับ ตอนตอนเสร็จนะครับ ส่วนวันนี้โอ้ฝนตกมากครับ ด้านนอกครับฝนตกเยอะมากนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ก็เลยทำงานกันก่อนนะครับทำงานกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ขยับรถนะครับ ผม จะเอาท้ายขึ้นนะครับ ท้ายขึ้นด้านบนนะครับ โอ้คุณสวรรค์ดันไว้ ดินไม่แน่นแล้วนะครับ ดิน ดินฟูแล้วนะครับ ดินฟูทำให้ถอยยากขึ้นนะครับรถเพราะว่ารถผมเป็นรถสิบล้อนะครับ เป็น หก สี่คูณหกนะครับ สี่คูณหก ไม่ใช่หกคูณหกนะครับ ก็เลยจะอันนี้หน่อยเอ่อขับยากหน่อยนะครับ ยังไม่ค่อยไปเพราะว่าท้ายหนัก โอ้นะครับชนแรงนะครับเรียกทำให้เร็วๆนะครับขับเร็วก่อนขับเร็วก่อนนะครับ จะได้ถอยหลังขึ้นเร็วๆนะครับ อาจจะไวสักนิดนึงอ่าทันใจไหมครับทันใจไหมครับ อ่า ต้องเอาให้ทันใจหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวช้าครับ เดี๋ยวช้า <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ตายก่อนนะครับ อ่า นะครับ อ่า ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นแล้วครับ จะชนกำแพงอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ขึ้นไปนะครับ โอ้ ข้างบนเร่งใหญ่แล้วครับ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องซูมเข้ามาหน่อยครับ ซูมเข้ามาหน่อย อ่า คุณรถคุณสวรรค์ถอยให้นะครับ ถอยให้แล้ว นะครับ อ่า ถอยไปนะครับ ผมก็กำลังจะถอยหลังเพื่อไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ข้างบนมีอยู่หนูอีกหนึ่งต้นเหี่ยวหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้รดมานานมาก สงสัยต้องเอาไปไว้ข้างนอกแล้วครับ เอาไว้ข้างในไม่ไหว นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้รดน้ำเลย นะครับ สำหรับ คืนนี้นะครับก็ อ่า แค่นี้นะครับ ก็ลองดูวิดีโอที่ผมถ่ายมาแล้วกันนะครับ เป็นผลงานสร้างเป็นขึ้นมานะครับ จากกลุ่มของผมเองนะครับ จากตัวผมเองนะครับ คือค่อยๆสร้างมาอย่างเงี้ยครับ ชอบนะครับ ชอบ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ดูการทำงานของรถนะครับ ที่ทำขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอ่อ ก็ขอจบบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ชมวิดีโอกันไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอนี้ประมาณ หก นาทีกว่าๆนะครับ อ่า อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว สี่ นาทีกว่า แล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็จะจบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าสนใจชอบในผลงานชอบใน วิธีการถ่ายทำนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ
เห็นพี่ปะ
ครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีวิดีโอมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
รถของเราดันต่อย อะไร
ยากว่ะแต่นี้ไม่เห็นแสงไฟ
ไม่เห็นแสงไฟคืออะไรวะ
ไม่เห็นจุ่มเบิกนี่ไง
ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นอ้าวแต่เปิดแต่เปิดดูไกลไฟไม่เห็นเลย ตุ๊บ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 สีเขียวไง
อืม